ปัจจุบันเนี่ยหลักสูตรของเราเนี่ยมันแยกแยะเป็นสาระความรู้ที่ไปแยกแยะเอาเนื้อหาเราไม่ได้สอนในเชิงของตรรกะความคิด ลงไปในนั้นแต่ไปยกว่าถ้าคิดเมื่อไหร่เป็นตรรกะต้องคณิตศาสตร์ซึ่งมันไม่จริง นะคะเราเข้าใจตรงนี้ผิดมาตลอดแล้วเราก็แบ่งแยกกิจกรรมของแต่ละฝ่ายแต่ละคนไป ในแง่ของทางด้านศาสนาทีนี้จะกลับมาถึงทีมที่เอามาเสนองานวันนี้ทั้งสองทีมนะคะ พอดีพูดถึงศาสนาก่อนเลยต้องขอพูดกับทีมสุราษฎร์ก่อนแล้วกันนะคะที่เอาเรื่องของพุทธทาสศึกษาเข้ามาใช้เนี่ยอันนี้จริงๆแล้วเนี่ย สุราษฎร์เห็นตัวตนตัวเองไงคะว่าคนของสุราษฎร์มี resource มี resource มีบทความมีเรื่องราวที่ท่านพุทธทาสทิ้งเอาไว้ให้ตั้งเยอะแยะนำกลับมาใช้ให้เป็นประโยชน์ แต่ไม่ได้แปลว่าเรื่องของพุทธทาสศึกษาจะแตกต่างกับศาสนาที่อาจารย์องค์อาจใช้ มันเป็นเรื่องเดียวกันเพียงแต่เราหยิบขึ้นมาเป็นจิตวิทยา เพื่อเสริมสร้างให้คนในชุมชนรู้สึกตระหนักแล้วเอามาใช้ นะคะทีนี้ถ้ามันดีแล้วเนี่ย กาญจนบุรีจะไปใช้ก็เป็นกาญจนบุรีจะตั้ง พุทธศาสตร์ศึกษาของทองอะไรอย่างนี้ขึ้นมาก็ย่อมทำได้ถูกไหมคะแต่เรารู้ว่าจริงๆตรรกะของมันหรือหลักการมันอยู่เดียวกันเรื่องเดียวกันนะคะแต่สิ่งที่จับได้ในเรื่องของความรู้ตรงนี้ก็คือว่าเราต้องพยายามดึงสิ่งที่มันมีในชุมชนเพื่อสร้างความตระหนักความภูมิใจให้กับคนในชุมชนเท่านั้นเองที่จะเข้ามาเสริมพลังกับเราได้เร็วขึ้นนะคะมีตัวล่อที่ดีแต่ความหมายตรงนี้ก็หมายความว่าในหลักสูตรเนี้ยไม่ได้แตกต่างอะไรไปจากหลักสูตรขั้นพื้นฐานหรอกค่ะถ้าเราบอกว่าหลักสูตรแกนกลางต้องมีเพื่อที่จะต้องไม่ให้เกิดความเข้าใจผิดเพราะเราพูดเสมอว่าทุกคนต้องประชาธิปไตยความรู้ทุกคนต้องเท่ากันหมดประเทศไทยนี้เด็กทุกคนต้องมีความรู้พื้นฐานที่เท่ากันหมดค่ะ เราจะไปแยกแยะว่าจังหวัดนี้ฉันจะทำเรื่องนี้แล้วจะไปเด่นกว่าคนอื่นเพราะว่าฉันมีพุทธทาสไม่ได้ ตรงนี้เราจะสร้างความเหลื่อมล้ำ นะคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราพยายามจะศึกษากันในวันนี้เนี่ยให้เราเตรียมความพร้อมในการทำงานร่วมกันในการดึงอะไรขึ้นมาเป็นปรัชญาในการดึงให้คนของเราเนี่ยวิ่งเข้าหาเราได้เร็วขึ้นแต่บนพื้นฐานแล้วมันจะต้องเป็นพื้นฐานเดียวกันความรู้ของเด็กทุกคนต้องเหมือนกันค่ะ นะคะแล้วก็ในการทำหลักสูตรจริงๆแล้วเนี่ย เนื่องจากทำทิ้งเอาไว้นะคะตอนนี้ก็ยังไม่รู้จะถูกทิ้งไปหรือเปล่านะคะแต่เราก็มีสัญญาว่าจะต้องให้กับสพฐ.ไปเนี่ยสิ่งที่เราไล่เรียงในเรื่องของหลักสูตรเราเน้นเรื่องของการพัฒนาทักษะ สิ่งที่จะเป็นคนดีได้เนี่ยเขาต้องคิดเป็นค่ะ พอเขาคิดเป็นมันแยกแยะได้ว่าอะไรดีอะไรคือไม่ดี เราไม่ค่อยสอนให้เด็กคิดเพราะว่าเราไปเน้นเรื่องของการใช้ เนื้อหาสาระให้เขาจดจำเป็นตัวตั้งถ้าเราเน้นการคิดซะพระพุทธเจ้าบอกแล้วว่าอย่าเชื่อ แต่ท่านไม่ได้บอกห้ามฟังให้ฟังผู้ใหญ่ได้แต่เด็กต้องไม่เชื่อนะคะเด็กต้องเอาไปคิดต่อ ทีนี้การคิดต่อของเด็กเนี่ยถ้าคิดผิดผู้ใหญ่ต้องคอย ค่อยๆดูเขาแต่ขณะนี้สิ่งที่เราเป็นในวัฒนธรรมไทยคือผู้ใหญ่เนี่ยมีความคิดที่ดีอันนี้ยอมรับเลยทุกคนเนี่ยมีความหวังดีต่อเด็กมาก แต่เราเอาความหวังดีไปครอบเขาหมดเลยจนกระทั่งพอเขาออกจากห้องเรียนอาจารย์องอาจโชคดีเมื่อกี้แอบได้ยินมาว่าโรงเรียนอาจารย์เป็น กินนอนกันเบ็ดเสร็จนะคะเด็กเนี่ยไม่ค่อยได้ออกจากห้องเรียนไปข้างนอกเท่าไหร่อาจารย์สามารถปั้นแต่งเขาได้อย่างดีงามก่อนที่เขาจะถึงเวลาออกข้างนอกแต่เด็กของเราส่วนใหญ่มาเช้ากลับบ้านตอนเย็นผู้ปกครองอีกนะคะผู้ปกครองก็เป็นตัวสำคัญนะที่ทำให้หันเหไปจากชีวิตในโรงเรียน โรงเรียนครอบอะไรไว้เวลาเขาเดินทางกลับบ้านระหว่างทางเนี่ยเขาไปเห็นสิ่งที่ เขาไม่เคยเห็นในโรงเรียนน่ะ โรงเรียนบอกว่ายาเสพติดไม่ดีกินเหล้าไม่ดีแต่ระหว่างทางที่เขาเดินกลับไปเนี่ยเขาเห็นคนติดยาเขาเห็นคนกินเหล้าอ่ะ ใครจะตอบโจทย์เขาตรงนี้เพราะมีแต่โรงเรียนบอกว่าอย่าทำเพราะอย่างนี้ไม่ดูไม่ดีและทำไมยังมีคนทำอยู่เขาต้องเห็นความเป็นจริงว่าที่คนทำนั้นเพราะอะไรต้องเอาเข้ามาคุยกันในชั้นเรียนอย่างนี้เป็นต้นนะคะเพราะฉะนั้นหลักสูตรต้องฝึกคิด คิดกันตั้งแต่เด็กเด็กต้องคิดตั้งแต่สิ่งที่อยู่รอบตัว อย่างที่อาจารย์พูดเลยรอบตัวเขาเขาต้องเข้าใจคนอื่นเขาต้องเข้าใจตัวเองด้วย แล้วคิดไปเรื่อยๆนะคะแล้วความคิดที่ยากขึ้นเรื่อยๆก็จะมีพื้นฐานวิชาการทฤษฎีมารองรับแล้วก็เอาเข้ามาฟีดแล้วเขาจะหาเองได้ที่วันนี้ พวกเราทุกคนเนี่ยได้ลงเข้าไปทำเนี่ยมันเป็นเหมือนจุดเริ่มต้นที่จะทำให้เราทำงานในระดับที่เราบอกว่าเราจะแยกกระจายอำนาจ เมื่อไหร่ที่เราอยากจะให้ทางส่วนกลางให้เราทำอะไรได้เราต้องเริ่มทำด้วยตัวเราเองก่อนแล้วก็วิเคราะห์ตัวเองก่อนว่าเราทำได้ภายใต้อะไร สิ่งที่ได้ยินมากเลยคือภายใต้ความอยาก ที่อยากจะเห็นเด็กของเราพัฒนาอันนี้เป็นจุดเริ่มต้นที่ดี เพราะฉะนั้นเป้าหมายคือตัวเด็ก จะวัดอะไรจะทำอะไรเงินงบประมาณจะเป็นยังไงไม่ใช่สำคัญต้องรู้ว่าเด็กของเราพัฒนาจริงหรือไม่